ต้องบอกว่าคุณภาพเหนือราคาจริง ๆ ครับ ป้ายแดง เจ็ด ล้านกว่า เหลือเพียง เจ็ดแสน กว่าเท่านั้นกับเจ้า บี เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ LD M Sport F ศูนย์ สอง ปี สองพันสิบห้า คันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามพัน ซีซี สองร้อยสิบแปด แรงม้า ภายนอกมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport แท้ทั้งคัน ล้ออัลลอยทรง M Sport ขอบ ยี่สิบ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานยาวๆ มาพร้อมประตูดูดทั้ง สี่ บาน ภายในกว้างขวางตามสไตล์รถหรูระดับพรีเมียมอย่างซีรีส์เจ็ด ตัว LCI จะเป็นเรือนไมล์ระบบดิจิตอลพวงมาลัย M Sport Multi Function Paddle Shift จอ สาม จอแบบแยกส่วนติดตั้ง Tuner ที วี มาให้เรียบร้อย เครื่องเสียง Harman Kardon หลังคาสลูปข้างหลังนั่งสบาย มีตัวปรับเบาะไฟฟ้าแบบแยกส่วน พร้อมทีวีแบบแยกส่วนซ้ายขวา control ด้วย iDrive ด้านหลังเป็นฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ารถผู้นำระดับพรีเมียมสุดหรูขนาดนี้เอาไปเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมทางช่องทางด้านล่างนี้ หรือ Union Automobile ขอบคุณครับ